ว่าตำรวจจับเขาไว้ก่อนเพราะเป็นหน้าที่อันนี้พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นคนจับพระองค์ก็ยอมรับออกมาแล้วว่าพระองค์เป็นคนจับ
มึงสุดยอด
นี่มึงกระทุ้งเท้ากูขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
แต่มึงก็ผิดอยู่ดี
เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
ก็มึงหนีการจับกุมอ่ะ
ไม่ได้หนี
หนี
ไม่ได้หนีก็ฉันเห็นเพื่อนดิเห็นเพื่อนก็บอกความตกใจเนี่ยเพื่อนโดนจับปุ๊บก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยหนีไปหนีหนีไปไม่ดูหน้าดูหลังแล้วโจรเข้าไปร้านกาแฟเหยียบแก้วแตกไปสองโหล
อ่ะ เออ มึงโกหกแล้ว
อ่ะ
มึงเล่าปลอมแล้ว
ตอบอะไร
คนเราเนี่ยนะหนีไปเนี่ยโดดไปเหยียบแก้วสองโหลเนี่ยแก้วมันต้องแตก
อ่ะ อืม
มันต้องบาดแข้งบาดขามึงเป็นเลือดเป็นแผลเต็มไปหมดกูไม่เห็นมีแก้วบาดมึงเลย
ก็มันจำบาดได้ยังไงแล้วมันแก้วพลาสติก
โอ้ไปเหยียบแก้วพลาสติกร้านน้ำเพนป่ะเนี่ย ไม่มีขายนะ
ใช่
เฮ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของมึงอย่าเพิ่งโปรโมทร้านเมีย
โอ้
ไอ้นี่พักหลังเอาใจเก่งอย่างมึงพักเนี้ย
เออไปทำอะไรผิดเปล่าวะ
โอเคโอเคเข้าเรื่องเลย
อ่ากูพอจะเข้าใจแล้ว
ครับ
แต่มึงก็หนีการจับกุมนะ
พระองค์ท่านเนี่ยลองนึกดูดีๆนะพระเจ้าค่ะคนที่มันฆ่าคนตายเนี่ยใครจะมานั่งเฝ้าศพรอตำรวจมาจับมันไปติดคุกนะคนที่ขโมยวัวขโมยควายยี่สิบตัวสามสิบตัวใครมันจะนั่งอยู่ในคอกวัวคอกควายเพื่อจะรอเจ้าของบ้านตื่นมาจับมันไปติดคุกทีนี้เรามันคอยจะเห็นแก่เงินแก่ทองเล็กๆน้อยๆนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย แล้ว
เฮ้ย
ไอ้ผงนี่หัวขาด
คำก็เห็นกินเงินสองคำก็เห็นกูกินเงิน มึงแน่มากไงวะ
ไม่ได้แน่มากหรอกพระเจ้าค่ะ
เอางี้ไหม ถ้ากูจะให้มึงเป็นพระเจ้าเสือไทย ตัดสินคดีความของไอ้แผนนะมึงจะตัดสินได้ไหม
เป็น
เป็นกูเนี่ย ตัดสินคดีเองเลย
เออจริงเหรอพระเจ้าค่ะ
เออ
เป็นได้สิ
เป็นได้ไหม
ได้
อืม กูจะบอกมึงให้นะ พระเจ้าเสือไทย ต้องนั่งบัลลังก์นี้
อ๋อ
ที่สำคัญพระเจ้าเสือไทยก็ต้องมีพระแสงด้วย เป็นพระเจ้าเสือไทยตัดสินได้ใช่ไหม
ได้พระเจ้าค่ะ
อ่ะพระแสงกูรับไป
เฮ้ยไอ้ผง
เฮ้ย เออมันไม่ได้นะพุทธเจ้าค่ะฟาบาท ไอ้นี่มันเด็กมันนอกมันไม่สมควรที่จะมาถือพระแสงของพระองค์ท่านผู้ไป
เฮ้ย Stop your mouth
ยี่กิดซะด้วย
ตอนนี้เราพระเจ้าเสือไทย
ดวงพุ่ง
ได้เป็นตุลาการตัดสินคดีความของนายแผนทำร้ายนางข้าหลวงกาบถึงแก่ชีวิต ใคร ที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอให้ ลงซะดีๆ
อย่าไป
พระเจ้าค่ะกระหม่อมแล้วพระเจ้าค่ะ
เนาะ เฮ้ยมึงอะตัดสินเลยว่าความเลย
เจ้าค่ะ ลงแล้วพระเจ้าค่ะ
พูดไป
ก็ลงสักทีดิ
มึงก็พูดไปสิ
ก็ลงสักทีสิ
เฮ้ย จะตัดสินก็ตัดสินอย่าติดเที่ยงกูไม่รู้นะ
พระเจ้าเสือไทยนั่งไหน
บัลลังก์เนี่ย
พระเจ้าเสือไทยต้องมีอะไร
พระแสง
อ๋อพระเจ้าเสือไทยต้องนั่งบนบัลลังก์แห่งนี้
อืม
พระเจ้าเสือไทยต้องมีพระแสง
อืม
อ้าวองค์นี้มีองค์นี้ไม่มีลงซะดีๆ
ไอ้ผง ขอเดชะขอประทานโทษลงมังล่างก่อนพระเจ้าค่ะ ให้เขาตัดสินกันก่อนพระเจ้าค่ะ
เอ้า เจ้ากูเลี้ยวหน้าเป็นยูเทิร์นเลย
โอ้โหเป็นไงเป็นไงแม่พังงาน ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญพร
เจริญสุขก็พอแล้ว
เจริญสุข ราชมัน
พระเจ้าค่ะ จะเอาอะไรด้วย
เอาเก้าอี้ บัลลังก์แห่งข้ามาเถิด
เก้าอี้ของพวกท่าน
เอาแล้วจะไปไหนเนี่ย
อ้าวเฮ้ยมึงมึงไม่ตัดสินไปละเฮ้ย เอ้า อะไรของมันวะ
ขอเดชะมันมันคงไปไปหาเอกสารหรืออะไรก็มามาทำการตัดสินนะพระเจ้าค่ะ
นี่เอาใหญ่โตแล้ว
เออไว้ใจได้พระเจ้าค่ะพระบาท นี่นี่อะไรเนี่ยท่าน
อันนี้เป็นบัลลังก์ของพระเจ้าเสือไทย
เฮ้ยมันซ้อนบัลลังก์กูเลยนะ
เอาขอเดชะฝ่าบาท
อะไร
ยังไม่พอ
ทำไม
ไอ้ผงที่พระเจ้าค่ะเข้าไปในห้องของฝ่าบาท
เออ
ไปรื้อเสื้อผ้ามาแต่งตัวหมดเลยพระเจ้าค่ะ
มันเอาชุดกูมาใส่
ใช่พระเจ้าค่ะ
โอ้ยพง
เออเออเออ
ชุดกูนะเฮ้ย
ชุดเดียวโอ้โห
ห้ามไปทันแล้ว
สง่าเหลือเกินคุณ
น้อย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 
ตีเองด้วย
น้อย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  น้อย
มันไปถามเขาทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยว น้อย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 
เราหากินคนเดียวด้วย หมดลม
ป้าอาพึด ป้าอาพึดเต้ยหน่อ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 ย หน่อย หน่อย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 
ขาสั่นแล้วท่าน
ขอเดชะฝ่าบาท
เหมือนจะกลัวท่าน
เออผิดผิดด้านแล้วพุทธเจ้าค่ะ
รู้แล้ว
เอารู้แล้วทำไมหายไปด้านนู้นน่ะ
กลับลำไม่ทัน ระนาดหมดลูกพอดี
ท่านกลับหน้าก่อนเร็วกลับหน้ามาโอ้โห
น้อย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 
วันนี้อาไม่ได้
น่ารำคาญอ่ะ